ตอนนี้นะคะน้องซีพี่จ๊ะเขาจะเล่นปั๊มแท็กแล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องซีดูอ่ะ นี่กับเพื่อนๆนะ วันนี้วันเสาร์ที่ 21เอ้ยวันเสาร์ที่ 20 แล้วนะคะ หนูจ๋าลงมาแล้วลูกเห็นไหมน้องซีจ้าจ๋าลงมาแล้วลูก แล้วพี่จ๋าลงไปดูแล้วน้องซีดูอยู่ เดี๋ยวน้องซีโตหน่อยก็เล่นเป็นนะลูก ค่ะพี่จ๋าไปแล้วโอ้ยโอ้ย นะพี่จ๋าเล่นเร็วเลยปะ เล่นเร็วเลย โอ้น้องซีดูโอ้ เฮ้ยพี่จ๋าเก่งเลยโอ้ เล่นไหมเล่นไหม เล่นปะเล่นปะ พี่จ๋าไปไหนละพี่จ๋าไปไหนละ ปรบมือพี่จ๋าหน่อย ไปเดี๋ยวไปแล้ว เราไปว่ายน้ำกันต่อเนาะ